น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเพื่อใช้ในการผู้ประโภคและบริโภคและใช้ในการเกษตรแต่ในปัจจุบันหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรงขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและเกิดอุกทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ทำให้พื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับประชาชนในพื้นที่ตำบลอาจทองตำบลน,น้ำแหวกอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมดังนั้นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิ ภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในแต่ละพื้นที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อให้เกิดการร่วมแรงร่วมใหญ่โดยให้คนในชุมชนร่วมกันมีบทบาทเป็นผู้บริหารจัดการทั้งพัฒนาและอนะุนรักษ์ทรัรพยากรน้ำในพื้นที่ของตนซึ่งเป็นไปตามศาสตร,ร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชกนากาธิเบศมหาภูมพิพลอดุลยเดชมหาราชบรรมนาถบพิษโดยน้อมนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงพื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาการขาดแคลนน้ำบรรเทาปัญหา น้ำท่วมของประชาชนในพื้นที่โครงการและยังเป็นแหล่งน้านต้นทุนเสริมในการทําการเกษตรรวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักและระบายน้ำได้อย่างเต็มที่ในพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาภาพเหนือตอนบนของประเทศไทยซึ่งแวดล้อมไปด้วยเทือกเขาและพื้นราบประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรที่หลากหลายการปลูกข้าวทำสวนรำใหญ่อย่างพารา และพืชผักพือื่นตามฤดูกาลน้ําจึงเป็นปัจจัยสําคัญในการผลิตถึงแม้จะมีแหล่งน้ําธรรมชาติประเภทลําคลองหนองบึงอยู่หลายแห่งแต่การบริหารจัดการน้ําอย่างเป็นระบบและประสบปัญหาภัยแล้งที่ยาวนานแต่เมื่อรุดูมรสุมก็ต้องประสบการต่ารหาอุทกรภัยเกือทุกปีส่งผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่รวมถึงกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม เพื่อตอบสนองความต้องการใช้น้ํานในพื้นที่เกษตรน้าฝนซึ่งเป็นภารกิจหลักของกรมทระะัพยากรน้ํากระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้านปีพุทธศักราช2561จึงได้จากทําโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้านําแบบบูรณาการที่เชื่อมโยงเป็นระบบกระเบื้องขายน้านําของแหล่งน,น้ําธรรมชาติทั้งหมดผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ต่อเนื่องรอกรุมพื้นที่ทั่วทุกชุมชนของตำบลอ่างทองและตำบลน้านําแหวงรวมถึงตำบล ทัางเียงในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนและกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนตำบลอ่างทองตำบลน,น้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเป็นหนึ่งในหลายๆโครงการที่มีเป้าหมายในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนและกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนทั่วประเทศของกรมทรัยพยากรน้ำครับก,ปปกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเราดูแลนะครับพื้นที่ เกษตรน้ำฝนนอกเขตชนปทน,นะครับร่วมกับทางท้องถิ่นนะครับไม่ว่าเป็นอบจอรหรืออบตอในการหาน้ำให้กับเกษตรในขณะเดียวกันเนี่ยเรามาเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับมอบ,บภารกิจในการ ดูแลพื้นที่ชุ่มน้าทั่วประเทศนะครับมาจากสํานักนโยบายและแผนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอด้อมดังนั้นนะฮะกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็จะดูแลพื้นที่ชุ่มน้ําที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ20ล้านไร่แล้วก็มีในเรื่องของอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะฮะที่ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชุมทานเนื้อเนื้อกว่านั้นเนี่ยมีภารกิจอีกอย่างก็คือในเรื่องของที่จะรักษาพื้นที่ต้นน้ําเปรียบเสมือนว่าถ้ากรมทรัพยากรน้ำดูแลแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าน้ําที่อยู่บนเขาเนี่ยก่อนที่จะลง ่างหรือเกลื่อนของปนะทานอันนี้กรมทรัพย์กรณน้าดูแลและพื้นที่ถ้าด้านล่างเนี่ยนอกเขตปนะทานนะครับกรมทรัพย์กรณน้ำเนี่ยก็จะไปดูแลร่วมกับท้องถิ่นนะฮะพื้นที่นอกเขตฉนะทานในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่นอกเขตปนะทานนะครับที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ การศึกษาและพัฒนาโครงการอนุรักษ์ฟืฟ้นฟูพัฒนาแหล่งน้ําชุมชนและกระจายน,านาย้ําในพืนที่เกษตรน้ําฝนตำบลอ่างทองตำบลน,น้ําแหวนอำเภอเชียงคำจังหวัดทยางประกอบด้วยการศึกษาศักยภาพและความเหมาะสมการเชื่อมโยงแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมดใน,นพื้นที่ ตำบลอาองตำบลน,น้ำแหวนอําเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาให้สามารถเชื่อมโยงถึงกันให้เป็นระบบแก้มลิงและหางห่วงเพื่อพัฒนาปรับปรุงพื้นผูแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งน้ำชุมชนพร้อมติดตั้งระบบการจ่ายน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์อย่างเหมาะสมและยั่งยืนดดนั้นนำมาจัดทำผังกรอความคิดในการดำเนินการที่มีระบบการเชื่อมโยงแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเหมาะสมตามหลักวิชาการรวมทั้งพัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศประกอบการตัดสินใจเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ การทรัพยากรน้ําอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนการศึกษาศักยภาพและความเหมาะสมได้นํามาใช้ในการสํารวจออกแบบรายละเอียดพร้อมแบบแผนและประมาณราคาเพื่อการก่อสร้างพร้อมจัดทาเอกสารประกวดราคาโครงการจังหวัดพะเยานะครับที่เป็นตัวต้นแบบเนื่องจากว่าตําบลห่างทองตำบลน,น้ำแวนในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ แหลงซ้ำซากท่วมซ้ำซากทึ่งอยู่ต้นน้ําของพื้นที่เนี่ยบริบทตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ต้นน้ำนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมในการสร้างอ่างเก็บน้าําขนาดใหญ่ก็ไม่มีนะครับพื้นที่เก็บน้ําส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้นน้ําเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ2อถึงสเซนหรือมากที่สุดก็ไม่เกิน5%ของพื้นที่ทุกที่ก็จะมีสภาพคล้ายเกลียงกัน นะครับในเรื่องของปริมาณน้ําที่กักเก็บได้แล้วก็ลําน้ําลําห้วยก็มีแค่ช่วงสั้นๆนนะครับแล้วก็สภาพทางธรณีทางปฐภีของดินนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินทรายหรือดินหรือบางพื้นที่ก็จะเป็นดินแข็งก็เก็บน้ํามีความสามารถในการเก็บน้ําได้ค่อนข้างข้างต่ำนะนี่ก็เป็นประเด็นของการปัญหาพื้นที่แล้วก็ ประกอบกับแหล่งน้ําที่มีอยู่ก้อนๆข้างจะมีปัญหาในเรื่องของความตื้นเขินสภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ต้นน้าปัจจุบันเนี่ยมีการขัดเสาะค่อนข้างมากแล้วก็แหล่งน้ําที่มีอยู่เดิมก็มีปัญหาของการตกทับถมของตะกอนในพื้นที่เหล่านี้นี่คือสภาพของการปรัญหาที่เกิดข,ขึ้นจากการที่ทําให้เกิดอุทกาภายัยแล้วก็ไปแรงในของพื้นที่เหล่านี้ครับ จากการศึกษาข้อมูลและการเข้าพบปากกรชุมชนรวมถึงการหาหรือกลุ่มผู้ชายน้ําพบว่าพื้นที่แหล่งน้ําของโครงการมีสัดส่วน2เของพื้นที่ทั้งหมดทําให้พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณต้งประสบการปัญหาการขาดแคลนน้าเดิมพื้นที่ของตะบลน้ําแหวกบริเวณฝั่งตะวันออกของโครงการเป็นพื้นที่สูงเป็นต้นน้ํามีปริมาณน้ําท่าน้อยจึงต้องมองหาแหล่งน้ําต้นทุนมาเสริมทางนี้จากการศึกษาข้อมูลทางกูุมตู่ทวิทยาในพื้นที่โครงการและพื้นที่ทางเขียงสัาว,ว่าอางเก็บน้ น้ำน้ำแหวนจะมีปริมาณน้ำท่าที่ไหลลงอ่างเป็นปริมาณมากในช่วงฤดูฝนจึงมีแนวคิดในการผ่านน้ำมาใช้ในพื้นที่โครงการด้วยระบบโครงข่ายน้ำด้วยการปรับปรุงแหล่งน้ำตั้งสถานีสูบน้ำแล้วผ่านน้ำด้านท้ายอ่างน้ำแหวนเหนือบริเวณหน้าฝายน้ำแหวนสู่การกักเก็บในอ่างเก็บน้ำแม่ํำขนาดียวกันก็จะศึกษาเพื่อํำเนินการปรับปรุงปริมาณการกักเก็บของอ่างเก็บน้ำหัวเอี้ยงให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้สามารถเพิ่มระบบกระจายน้ำได้มากขึ้นตามวามต้องการของชุมชนส่วนตำบลอ่างทองโดยเฉพาะพื้นที่ฟังตะวันตกของโครงการบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มติดกับแม่น้ำอิมปัจจุบันต้องประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกป,ปีและตามด้วยปัญหาทรายแ้งเนื่องค้อจำกัดด้านภูมิประเทศดังนั้นแนวทางในการพัฒนาโครงการจะเป็นการพัฒนาระบบโครงถ่ายน้ำด้วยการปรับปรุงแหล่งน้ำรองชักน้ำพัฒนา แก้มลิงและระบบกับเก็บน้ําไว้ใต้ดินโดยแก้มลิงจะประกอบด้วยแหล่งน้ําขนาดใหญ่สาแห่คือหนองตะโลกหนองแดงและหนองอ่าง ปัจจุบันมีการถุกลอกและปรับปรุงเพิ่มความถุไปแล้วลางส่วนแนวทางการพัฒนาจกผัานน้ําโดยระบบลงเลียงน้ําที่มีน้ำเข้ามาเติมให้แก่ร่องคูที่เชื่อมต่อเข้าร่องบูสดแล้วไหลเข้าสู่หนองกะโลส่วนหนองแดงจะมีโครองถักที่สามารถเชื่อมกับแม่น้ําอินตรงบริเวณพื้นที่บ้านนาเจริญโดยอาศัยการปิดเปิดประตูระบายน้ําบ้านนาเจริญเพื่อผ่านน้าเข้าร่องขัดก่อนที่จะไหลลงสู่หนองแดงส่วนแผนในการพัฒนาแก้ริมทั้งสามแห่งจ้กลายเป็นพื้นที่กบ เก็บน้ำขนาดใหญ่ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยการขุดนอกและเสริมคันขึ้นและก่อสร้างอาคารประกอบที่จําเป็นเพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้าที่มีปริมาณมากขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้น้าของประชาชนโดยรอบนอกจากนี้ยังมีแผนที่จะผ่านน้าจากแก้มนิ่งขึ้นไปกัปกเก็บไว้ที่แหล่งพักน้ําหรืออ่างลมเช่นอ่างเก็บน้าบ้านสันปูเลย หรือ,อหากติดน้ำห้วยขอซึ่งสักรพื้นที่ตั้งอยู่เนินเชิงเขาเพื่อเสอน้ำดิบในการผลิตรระบาเพื่อการชุบโประตัโภคของชุมชนรอบอ่าง้อยักเพียบพอนอกจากนั้นแก้มลิงยังทําหน้าที่ผันน้ําไปสู่ห้วยเขียดทยี่ในพื้นที่ราชากปสามารถมีน้ำกักเก็บไว้ได้หนาเพื่อให้ประชาชนในท,ที่ได้ใช้ตัดดดแรง จากเดิมของปัญหาที่เกิดขึ้นในยุ้นที่ดังนั้นมีข้อจำกัดต่างๆมากมายสะสมมาเป็นระยะเวลาอย่างนาน พื้นที่โครงการเป็นพื้นที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วเมเนื่องจากน้ำหลากและปัญหาภัยแล้งช่วงหลังน้ำในลำน้าอิงลดลงปัญหานี้เกิดเป็นประจำแทบทุกปีจากปัจัยต่างๆในพื้นที่อัที่หนึ่งฟันดอนตกของโครงการมีข้อจำกัดด้านสภาพภูมิประเทศพื้นที่ราบลุ่มกับเก็บน้ำไม่อ,อยู่เนื่องจากมีชั้นทรายรองรับอยู่ใต้ที่นาข้าวและพื้นที่ทำการเกษตรสองฟังตะวันออกเป็นพื้นที่สูงภูเขาสลักที่ปราถาแทนแหล่งน้ำต้นทุนใน ที่ทําให้ชุมชนต้องอาศัยน้ําฝนเป็นหลักอาศัยหลมน้ําธรรมชาติที่เกษตรกรไม่สามารถจัดการน้ําได้สะดวกโทรัยากรน้ํารระทวงพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีแนวทางแก้ไขปัญหาด้านบรรเทาภูมิุ้มกันยและการขาดแหล่งน้ําด้วยการพัฒนาระบบโครงถ่ายน้ําเพื่อให้เก็บกักน้ําได้มากขึ้นเชื่อมโยงแหล่งน้ํพร้อมระบายกระจายน้ําและระบบเติมน้าลงใต้ส่วนด้านระบบนิเวศมีแผนในการอนุรักษ์พื้นฟูทางน้ําหรือแหล่งน้ำธรรมา ก่อสร้างฝายชะลอน้ำและกระจายน้ำรวมถึงเก็บน้ำไว้ในพื้นที่บ่า Thank you น้ำเป็นปัจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตการบร,ริหารจัดการน้ำที่ดีช่วยทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นและสามารถทำการเกษตรเช่นการทำนาทำไร่ทำการประมงรวมถึงภาคธุรกิจต่างๆได้เพิ่มขึ้นเมื่อมีน้ำที่เพียงพอก็สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายขึ้นรวมทั้งน้ำที่ใช้อุปโปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวจากนั้นการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างเป็นรูปธรรมของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงธรรมชาติและสิทงิแวดล้อมนั้นจะยังประโยชน์ใน้ัว กิดกับประชาชนอยาังยืนตระน้ำรู้ชีวิตน้ำยังเป็นภารกิจของทุกคนจงร่วมแรงร่วมใจการบริหารจัดการน้ำเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของชุมชนและอนาคตของลูกหลานสืบต่อไป